สวัสดีสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้ก็เป็น วันเสาร์เนาะอีกสองวันจะได้ทำงานนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับผมขอเดินทางโดยสวัสดิภาพครับวันนี้เราก็เข้าป่าเช่นเคยครับผมก็ วันนี้ผมเตรียมเปรมนะครับผมเปรมนอนเล่นอยู่บนเขาครับก็ฟังเสียงไก่ป่าเนาะ นี่ก็ เวลาประมาณแปดโมงเช้าครับผม คงอาจจะยินเสียงไก่ป่าเนาะครับวันนี้เราก็ มา ถึงบนเขาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปเนาะเดินไปสำรวจไป ครับว่าเราจะหาบอนที่พักอยู่จุดไหนมั่งที่ อากาศดีๆเนาะวันนี้ค่อนข้างอาจจะลมอาจจะแรงหน่อยครับ ท่านผู้ชม ลมแรงมาสองวันแล้ว ต้อนรับ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีไหนที่ไม่ดีก็ ผ่านพ้นไป เอาสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับผม นี่เรากำลังเดินขึ้นไปข้างบนครับ ค่อนข้างอาจจะโล่งหน่อยครับผม ใบไม้เริ่มร่วงแล้วครับผม เริ่มจะ แสงสว่างแล้ว ตามฤดูกาลของมันเนาะ ตามฤดูกาลของมัน ลมแรงครับ ว่าผมเสียงเสียงลม อากาศค่อนข้างอาจจะเย็น สองวันนี้เย็นมากเลยครับผม เดี๋ยวเราหาที่พักที่นั่งเล่นก่อนเนาะ เราเอาเปลมาด้วยเปลมาผูก นอนเล่นนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็สำรวจรอบๆดูก่อน สำรวจดูก่อน ใบไม้เราก็ร่วงเยอะนะครับผม อันตรายครับผมถ้ากองก่อไฟอันตรายมากเลย จะทำให้ไฟ ไฟ ไหม้ป่า อันตรายครับผม นี่มีเสียงไก่ป่าขันเลยเนาะจากตัวเลย มีแต่รอยเขี่ยครับ มีแต่รอยเขี่ย เดี๋ยวเราจะหาที่พักแบบดีๆก่อนงามๆไปผูกเปนอนเล่น มีต้นกระถินครับ มีดไม่ได้มาด้วยนะผมว่า ก็เหมาะนี่ จุดนี้ดีครับผมเหมาะผูกเปนอนเล่นครับ แล้วก็สำรวจดูรอบๆกัน โอ้มีแต่รอยไก่ป่าเขี่ยเต็มครับผม จุดนี้ดีครับ ตอนนี้ก็ เราก็มาอยู่บนเขาแล้วเนาะ แต่เราจะนอนเล่นอยู่บนเขาก่อน บรรยากาศดีครับไปขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ไปเดี๋ยวเราจะผูกเป้ก่อนเมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่ป่าครับ ผูกผูกเป้เล่นครับผมนอน นอนฟังเสียงไก่ป่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่ป่าตัวเมียอยู่ครับผม เราจะผูกเปนอนเล่นก่อนเนาะ ผูกพักผ่อนไป ที่เราเตรียมเปเตรียมอะไรมาด้วย เก็บง่ายๆ ครับ สินค้าเปครับผมราคาถูกจาก Shopee ครับผมหาดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับผม พกพาง่ายๆครับผม นอนไหนนอนนั่นครับ สบายครับโอ้โห พอดีเลยผม โอเค ครับตอนนี้เราก็ผูกเปเสร็จเป็นที่ไปครับผม เราต้องมองดูรอบๆครับ ว่ามีอะไรมั่งครับผม อันตรายครับผมวันนี้เรามาคนเดียวด้วย เราดูรอบๆก่อนความปลอดภัยมาก่อนเนาะ นะครับผมตอนนี้เราก็ผูกเปไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมเปราคาถูกเนาะ นี่ครับ เอ็กซ์ แอล แอล จาก Shopee แล้วผม พกง่ายพกพาสะดวก วันนี้นอนแบบชิวๆครับผมอยู่กลางป่ากลางเขาเนาะ นอนเสียง ลมเย็นๆครับบรรยากาศธรรมชาติเนาะหลายคนก็อยากมานอนแบบนี้ครับ สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม ครับ บรรยากาศเย็นดีสบายครับผม เมื่อวานนี้ผมก็ ไปทำกับข้าวอยู่ในป่าครับผม บรรยากาศจะเหมือนกันครับดี กินข้าว อย่างอร่อยนะครับผมอยู่ในป่า วันนี้เราก็ไม่ได้ทำกับข้าวครับผมว่าเรากินมาจากบ้านแล้วเนาะ ดีเราก็จะมาชมบรรยากาศก็เอาเปลมาผูกนอนเล่นสบายๆ เสียงลมเสียงลมโอ้ ลมแรงมากเลยวันนี้ บาย โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนเนาะ นอนพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตอีกทีนึง โอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้วเนาะวันนี้เราก็นอนมาหลายชั่วโมงแล้ว บรรยากาศเย็นสบายดีครับผมอยู่บนเขาเนาะ แต่ว่าผมจะนอนฟังเสียงไก่ป่าหน่อยครับผมพอดีเรามาสายหน่อยเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวเราก็จะมา จุดนี้ใหม่เนาะไปผมขออนุญาต เก็บเป้ก่อนเนาะ บรรยากาศดีครับผมไปเก็บเป้ก่อน เก็บง่ายครับ ของมันต้องมีครับผม เปสนามครับ พกพาสะดวกสบาย หาซื้อที่ Shopee ราคาถูกครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ข้างล่างครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม บ๊ายบาย